かたじけない。
ต้องขอบพระคุณท่านอย่างยิ่ง
それがしは徳川家臣
ข้าฮอนดะ
本田高勝。
ทาดาคาสึแห่งโทคุกาวะแล้วท่านผู้กล้าคนนี้เป็นใคร
どこの手の者だ。
หนูเหรอ ไม่รู้เหมือนกัน
徳川。
โทคุกาวะค่ะ
名は竹千代。
ทาเคจิโอครับผม
嬉しいさ。
โอ้นี่มีกวางนะ yokai กวาง
家康様の浜松城はこの先よ。
ปราสาทฮามามาสึของท่านอิเอยาสึอยู่ข้างหน้านี้แล้ว
うん？追ってはおらぬ。
มีอะไรอยู่กับข้าเด้อ
しかし、あやかしを切るとは、
แต่เจ้าฆ่าพวก yokai ได้
その力、
พวกเราอาจจะขอยืมพลัง
我らに貸してくれぬ。
นั้นของเจ้าหน่อยได้ไหม ได้ค่ะลุงไม่เห็นเหรอนักสำรวจอยู่แล้วไงนี่ดาบซามูไรเท่กว่าเยอะเลยซามูไรท่าวิ่งดูดิ ตาย